กัณฑ์ที่สิบสี่ มหาสติปัฏฐาน มหาสติปัฏฐานเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติที่มีความสำคัญมาก เพราะหัวใจของการปฏิบัติอยู่ที่การเจริญสติ สติปัฏฐาน ด้วยการเจริญทั้งสติ สมาธิ และปัญญา ซึ่งเป็นไปตามมรรคองค์ที่เจ็ดและแปดคือ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ เมื่อเจริญมรรคองค์ที่เจ็ดและแปดให้สมบูรณ์ ก็เปรียบเสมือนเป็นเตาหล่อหลอม ตัวรู้ ตัวดู ตัวมอง ที่มีชื่อเรียกว่าสติปัฏฐาน ให้เกิดมีขึ้น และสติปัฏฐานซึ่งเป็นธรรมชาติ เป็นสติเจตสิก ซึ่งเกิดจากการรวมขององค์ธรรมทั้งห้าคือ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ซึ่งเรียกว่าอินทรีย์และพละ คุณสมบัติของจิตเป็นส่วนรวมนี้ จะเป็นเสมือนขุนพล หรือทหารเอก ซึ่งเกิดขึ้นมาได้จากการฝึกฝนอบรมตั้งแต่ระดับพลทหาร สติเจตสิกขั้นธรรมดา จนเก่งกล้า